สวัสดีค่ะนักเรียนคะกลับมาพบกับ บทที่4ไม่ใช่สิกลับมาพบกับบทที่2ในหัวข้อที่4กันในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันซึ่งใน EP นี้จะพูดถึงการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะซึ่งในบทเรียนที่แล้วนั้นนะคะพูดไปในส่วนของกลไกนะคะการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบจำเพาะไปแล้วเนาะทีนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในส่วนของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เนื่องจากเนาะในสภาพปัจจุบันนะคะหรือสภาพแวดล้อมนะคะที่เปลี่ยนไปมันทำให้นะคะเชื้อโรคนะคะ มันมีการพัฒนานะคะแล้วก็แพร่ระบาดไปได้ง่ายกว่าในอดีตเนาะยกตัวอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นไข้เลือดออกก็จะมักพบใน หรือว่าระบาดนะคะในช่วงฤดูฝนแต่เดี๋ยวนี้นะคะก็จะเป็นการพบการระบาดนะคะมากขึ้นในฤดูหนาวใช่ไหมลูกดังนั้นนะคะ ในเด็กนะคะในผู้สูงอายุนะคะหรือผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอเนาะจึงมีความเสี่ยงต่อการ เป็นโรคต่างๆได้ง่ายกว่าคนปกตินะคะดังนั้นในบทเรียนนี้เราจึงต้องศึกษานะคะแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคภัยหรือแม้แต่การป้องกันตัวเองนะคะตนเองจากเชื้อโรคตลอดจนการสร้างภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าการสร้างภูมิคุ้มกันนั้นนะคะมีอะไรบ้างนะคะ การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ มันเป็นวิธีหนึ่งเนาะที่ช่วยในการป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้นะคะซึ่งมันสามารถแบ่งได้เป็น2แบบก็คือแบบที่1นะคะคือภูมิคุ้มกันรับมา ภาษาอังกฤษก็คือ passive immunization นะคะแล้วก็แบบที่2ก็คือภูมิคุ้มกันก่อเองก็คือ active immunization นะคะซึ่งมันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทั้ง เขาเรียกว่าซึ่งการสร้างภูมิคุ้มกันทั้ง2แบบนี้นะลูกนะเป็นการอาศัยการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะในการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบจำเพาะนั่นเองนะคะแต่อันดับแรกนะคะการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราเนี่ย มันสามารถยกตัวอย่างได้เช่นนะคะ การดื่มน้ำนมแม่ใช่ไหมลูกหรือแม้แต่การฉีดวัคซีนนั่นเองมาดูกันว่าการดื่มน้ำนมแม่การฉีดวัคซีนนั้นเกี่ยวข้องยังไงกับการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเนาะ ภูมิคุ้มกันแบบรับมานะคะหรือ passive immunization นะคะเป็นวิธีที่นะคะร่างกายได้รับแอนติเจนไม่ใช่สิร่างกายได้รับแอนติบอดีนะคะร่างกายได้รับแอนติบอดีนะคะที่มีความจำเพาะต่อเชื้อโรคเข้าไป เพื่อให้ทำงานได้ทันที แต่มันจะอยู่ในร่างกายได้ไม่นานนะคะมันอาจจะอยู่ได้ประมาณ สัปดาห์หนึ่งหรือเป็นเดือนนะคะขึ้นอยู่กับปริมาณแอนติบอดีนั้น ทีนี้โดยทั่วไปเนาะร่างกายของทารกนะคะจะได้รับแอนติบอดีตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของแม่หรือมารดาเนาะนะคะผ่านทางรกเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันนะคะยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ดังนั้นถ้าแม่นะคะ ได้รับภูมิคุ้มกัน ของโรคใดโรคหนึ่งก่อนตั้งครรภ์นะคะลูกนะคะก็จะได้รับภูมิคุ้มกันด้วยนะคะทีนี้เมื่อคลอดออกมาก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้น ชั่วคราวก็คือประมาณ 2-3 เดือนหลังคลอดนะคะทีนี้ นอกจากแอนติบอดีเนี่ยยังสามารถที่จะผ่าน จากแม่สู่ลูกได้ทางหมายถึงว่าเมื่อกี้พูดไปถึงในส่วนของ การได้รับแอนติบอดีจากแม่สู่ลูกทางรกใช่ไหมลูกอีกทางหนึ่งที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือสามารถที่จะได้รับผ่านทางน้ำนมได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะน้ำนมที่หลั่งจากการคลอดใหม่ๆนะคะซึ่งมันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ลูกนะคะในช่วงแรกซึ่ง มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะจนกว่าลูกหรือว่าทารกเนี่ยนะคะจะสามารถพัฒนาภูมิคุ้มกันของตนเองได้เนาะอันนี้คือภูมิคุ้มกันแบบรับมานะคะ ต่อไปนะคะ นอกจากนี้เนาะ ภูมิคุ้มกันแบบรับมานะลูกนะมันยังสามารถเกิดขึ้นได้จากการให้แอนติบอดีโดยการฉีดเซรุ่มหรือซีรั่มนะคะที่สกัดได้จากเลือดของสัตว์เช่นม้านะคะซึ่งการฉีดเซรุ่มนี้นะคะจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับแอนติบอดีที่จำเพาะต่อแอนติเจนโดยตรง สามารถกำจัดแอนติเจนนั้นได้ทันทียกตัวอย่างเช่น เซรุ่มเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือเซรุ่มของพิษงูนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูกันในส่วนของภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนะคะหรือเรียกว่า active immunization นะคะภูมิคุ้มกันแบบ ก่อเองเนี่ยนะคะเป็นวิธีการที่นะคะเมื่อร่างกายได้รับเชื้อเข้าไปแล้วนะคะร่างกายจะมีการสร้างแอนติบอดีหรือกระตุ้นเซลล์ที ที่จำเพาะต่อเชื้อโรคนั้นขึ้นมาต่อต้านนะคะในขณะเดียวกันร่างกายก็จะมีการสร้างเซลล์ความจำนะคะที่มีความจำเพาะต่อโรคนั้นเตรียมไว้นะคะก็คือเมื่อได้รับเชื้อโรคหรือได้รับแอนติเจนเข้าไปนะคะก็จะเกิดการกระตุ้นให้เกิดการสร้างแอนติบอดีหรือกระตุ้นเซลล์ทีนะคะให้นะคะจำเพาะต่อโรคนั้นแล้วจดจำ เซลล์ที่มีความจำเพาะต่อโรคนั้นไว้นะคะทีนี้เมื่อนะคะโรคเดิมเมื่อได้รับเชื้อโรคเดิมเข้ามานะคะ ก็จะสามารถกระตุ้นเซลล์ B กระตุ้นเซลล์ B ให้สร้างแอนติบอดีหรือกระตุ้นเซลล์ T ที่จำเพาะต่อเชื้อเดิมได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นคนที่ป่วยจาก เชื้อโรค เช่นนะคะเช่นคางทูมอีสุกอีใสนะคะหรืออาจจะหายป่วยแล้วนะคะเมื่อได้รับเชื้อเดิมนะคะก็จะทำให้ไม่ป่วยด้วยโรคนั้นนะคะเขาเรียกว่าจะไม่ป่วยด้วยโรคนั้นอีกแต่นะคะอาจจะมีการหรืออาจจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะป่วยแหละแต่ว่าอาการอาจจะไม่รุนแรงนั่นเองนะคะอันนี้คือภูมิคุ้มกันก่อเองหรือ active immunization นะคะ ทีนี้นะคะ ภูมิคุ้มกันแบบก่อเอง ภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนั้นนะลูกนะมันยังมีอีกหลักการหนึ่งนะคะที่สามารถนำไปใช้ในการผลิตวัคซีนได้หรือแม้แต่การปลูกฝีเพื่อป้องกันโรคต่างๆนะคะโดยนะคะเขาจะนำส่วนประกอบของเชื้อโรค ซึ่งอาจจะเอาเชื้อโรคที่ตายแล้วนะคะหรือเชื้อโรคที่อ่อนกำลังลงนะคะหรือแม้แต่สารพิษของเชื้อโรคที่ทำให้มีความเอาไปทำให้มันหมดสภาพ ความเป็นพิษ แต่นะคะยังมีความสามารถในการทำหน้าที่เป็นแอนติเจนนะคะมากระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะเพื่ออะไรลูกเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมที่จะตอบสนองอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับการได้รับเชื้อ ทีนี้การฉีดวัคซีนเนาะก็จะมีประโยชน์อย่างมากนะคะซึ่งทุกวันนี้ในปัจจุบันนี้นะคะ วัคซีนก็จะ มีเขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่สำคัญมากนะคะต่อมวลมนุษยชาติในตอนนี้ก็คืออย่างเช่นวัคซีนที่ป้องกันโควิดใช่ไหมลูก ถ้าสมมุติว่านะคะ ร่างกายของเรานะลูกนะ ได้รับวัคซีนที่ดีนะคะก็จะสามารถกระตุ้นให้เราสร้างเซลล์ T นะคะสร้างเซลล์ B ขึ้นมาต่อต้านเชื้อโรคนั้นๆได้เนาะอันนี้ก็คือ ภูมิคุ้มกันแบบก่อเองในส่วนของหลักการสร้างวัคซีนขึ้นมานะคะทีนี้นะคะ ขอเพิ่มเติมเนาะเพิ่มเติมในส่วนของความรู้นะ ในขณะนี้นะคะก็คืออะไรลูกก็คือว่านะคะในโลกของเรานะคะมันมีเขาเรียกว่าไวรัส โควิดสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์นะคะดังนั้นอาจจะครูก็เลยมาให้ความรู้ในส่วนของ ไวรัสโควิดที่มันกลายพันธุ์นะคะที่เป็นปัญหาอยู่ เขาเรียกว่าในทั่วโลกเรากำลังประสบปัญหาอยู่นะคะ ทีนี้นะคะในส่วนขององค์การอนามัยโลกเนาะหรือว่า WHO นะคะได้เปลี่ยนชื่อไวรัสโควิดนะคะที่กลายพันธุ์จากเดิมที่เรียกตามชื่อประเทศใช่ไหมลูกก็จะมีการเปลี่ยนชื่อนะคะเพื่อลดการกล่าวโทษของประเทศนั้นๆนะคะที่พบเชื้อโควิดครั้งแรกนะคะซึ่งนะคะ4สายพันธุ์ที่เกิดการกลายพันธุ์นะคะก็จะมีชื่อเรียก ดังนี้เนาะอย่างเช่นสายพันธุ์อังกฤษนะคะสายพันธุ์อังกฤษนะคะจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอัลฟาเนาะสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นเบต้า สายพันธุ์บราซิลนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นแกมมานะคะหรือแม้แต่สายพันธุ์อินเดียนะคะก็จะเรียกว่าเดลต้านั่นเองเนาะให้นักเรียนเรียกชื่อใหม่นะคะจะไม่มีการไปเรียกชื่อสายพันธุ์อังกฤษนู่นนี่นั่นเนาะเพื่อเป็นการ ลดการกล่าวโทษว่าประเทศนั้นๆนะคะพบเชื้อครั้งแรกเนาะให้นักเรียนเรียกให้ถูกนะคะทีนี้นะคะ4สายพันธุ์ที่นะคะในไทยต้องระวัง ยกตัวอย่างเช่นสายพันธุ์แกรมมานะคะเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงกว่าสายพันธุ์ชนิดอื่นๆนะคะซึ่งความสามารถของมันก็คือจะเลี่ยงภูมิคุ้มกันแล้วก็เป็นการลดประสิทธิภาพของวัคซีนนะคะ2นะคะสายพันธุ์อัลฟาเนาะก็จะเป็นการเลี่ยงภูมิคุ้มเขาเรียกว่าเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดีที่สุดนะคะแต่ว่าการแพร่กระจายเนี่ยจะแพร่ได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะโดยประมาณ 40-70% นะคะสายพันธุ์เดลต้านะคะเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดได้เร็วนะคะแล้วก็แพร่เชื้อได้ง่ายเนาะแล้วก็ มันสามารถที่จะหลบเลี่ยงนะคะภูมิคุ้มกันได้ดีเลยทีเดียวนะคะสุดท้ายนะคะสายพันธุ์เบต้านะคะเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดได้อย่างรวดเร็วนะคะสามารถแพร่เชื้อได้ไวขึ้นนะคะ ราวๆ 50% นะคะซึ่งมันจะทำการลดประสิทธิภาพของแอนติบอดีได้เนาะอันนี้คือความรู้นะคะที่เอามายกตัวอย่างในส่วนของโควิดที่มีการกลายพันธุ์แล้วก็ สายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในไทยเนาะซึ่งข้อมูลนี้ก็เอามาจากโรงพยาบาล ซีคารินเนาะครูอาจจะอ่าน ประมาณนี้นะคะเป็น โรงพยาบาลที่ให้ความรู้นะคะในส่วนของ เอาความรู้มา ให้นักเรียนใน เรื่องของสายพันธุ์โควิดเนาะประมาณนี้นะคะทีนี้นะคะ จะขออธิบายอีกนิดนึงนะคะในส่วนของ วัคซีนเนาะนักเรียนจะได้ยินวัคซีนที่เขาพูดถึงกันนะคะ อย่างเช่นวัคซีนที่ในไทยเรานะคะมีการนำมาฉีดก็อาจจะ เรียกว่าวัคซีนซีโนแวคเนาะหรือแม้แต่ แอสตราเซเนกาเนาะทีนี้จะมาให้ความรู้ในส่วนของวัคซีนที่ เขาเรียกว่าจัดประเภทของวัคซีนนะคะที่จะนำมา ฉีดนะคะ ในโลกของเรานั้นนะคะแบ่งออกได้เป็น4ประเภทเนาะก็คือแบบที่1นะคะวัคซีนชนิดสายพันธุ์ สารวัคซีนชนิดสารพันธุกรรมหรือเขาเรียกว่า mRNA วัคซีนกลุ่มนี้เป็นวัคซีนที่นะคะนำเทคโนโลยีใหม่นะคะมาสังเคราะห์สารพันธุกรรมซึ่งสารพันธุกรรมก็คือ mRNA นะคะ ซึ่ง mRNA นี่นะลูกนะจะมีความ เฉพาะเจาะจงกับเชื้อไวรัสก็คือเป็นการนำชิ้นส่วนของสารพันธุกรรม คำว่าชิ้นส่วนของสารพันธุกรรมก็คือนำชิ้นส่วนของเชื้อโควิด -19 ซึ่งมันเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโปรตีนนะคะซึ่งเป็นส่วนที่ นักเรียนสังเกตชุดครูก็ได้ลูกสังเกตหมวกนะคะก็คือมันจะมีส่วนที่เป็นปุ่มหนามของเชื้อไวรัสใช่ไหมคะหรือเรียกว่าสไปค์โปรตีนเนาะนำมาสังเคราะห์เป็นรหัสคำสั่งที่เรียกว่า S-spike mRNA นะคะทีนี้เมื่อมีการฉีดวัคซีนชนิด mRNA เข้าไปนะคะจะทำให้เซลล์ในร่างกายนะลูกนะ ที่ผลิตโปรตีนส่วนที่เป็นปุ่มหนามของไวรัสขึ้นมันจะมีการสร้างเซลล์นะคะสร้างปุ่มหนามของไวรัสขึ้นนะคะแล้วก็โปรตีนที่ผลิตในส่วนนี้จะทำหน้าที่ในการเป็นตัวกระตุ้นนะคะเป็นตัว กระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นมานะคะกระตุ้น ให้นะคะร่างกายเนี่ยนะคะเกิด รู้จักกับเชื้อไวรัสโคโรนานะคะเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้นะคะแล้วทำการสร้างภูมิคุ้มกันก็คือสร้างแอนติบอดีขึ้นมานะคะเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ได้เนาะซึ่งวัคซีนที่ใช้ในปัจจุบันนะคะนักเรียนดูตารางไปด้วยเนาะวัคซีนที่ใช้ในปัจจุบันนะคะก็คือวัคซีนบริษัทไฟเซอร์นะคะแล้วก็โมเดอร์นานั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อาจจะเอามาเป็นการเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักเรียนนะคะว่าวัคซีนที่ว่าอะไร mRNA มันคืออะไรคะคุณครูเราก็จะรู้นะคะว่ามันเป็นแบบนี้นะคะเป็นการนำส่วนชิ้นส่วนของสารพันธุกรรมนะคะมาสร้างแอนติบอดีนะคะให้ร่างกายมันจดจำนะคะเชื้อโรคนี้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ขึ้นมาอีกนะคะหรือแม้แต่การป้องกันการเสียชีวิตเนาะ ต่อไปนะคะชนิดที่2นะลูกนะอันนี้จะเป็นวัคซีนที่นะคะเป็นชนิดที่ใช้ไวรัสเป็นพาหะ คำว่าใช้ไวรัสเป็นพาหะก็คือนะคะมันจะมีการนะคะ นำไวรัสเนี่ยมาตัดแต่งพันธุกรรม โดยนะคะนำมาดัดแปลงพันธุกรรม ให้ไม่สามารถแบ่งตัวได้นะคะแล้วมีการใส่สารพันธุกรรมของ ไวรัส โควิด -19 ไปด้วยติดไปด้วยเนาะทีนี้เมื่อนำมาฉีดนะคะไวรัสพาหะถามก่อนว่านะคะ ไวรัสที่เป็นพาหะก็คือเขาใช้ไวรัส อะดีนีนไม่ใช่อะดีโนไม่ใช่อะดีนีนนะคะไวรัสอะดีโนนะคะ เพื่อให้มันเกิดการ เขาเรียกว่านะคะมันจะมีการเลียนแบบการติดเชื้อนะคะตามธรรมชาตินะคะซึ่งมันจะมีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ ทั้งระบบเนี่ยสร้างแอนติบอดีนะคะต่อไวรัส โควิด -19 นะคะทีเนี้ย ให้มันเขาเรียกว่าสร้างเพื่อนะคะ เขาเรียกว่า จำลองนะคะสารพันธุกรรมที่มันเหมือนกับ โรคโควิด -19 เนี่ยขึ้นมานะคะซึ่งนะคะ เขาบอกว่าแม้ว่านะคะ ไวรัส อะดีโนเนี่ยจะไม่แบ่งตัวแต่ก็ยังจะเป็นไวรัสที่มีชีวิตอยู่นะคะเมื่อเข้าสู่ร่างกายจึงนะคะ ยังไม่เป็นที่แนะนำให้ใช้ในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างมากเนาะจนกว่าข้อมูลจะมีความชัดเจนนั่นเองเนาะทีนี้ยกตัวอย่างบริษัทที่นำมาใช้นะคะก็อย่างเช่น บริษัท แอสตราเซเนกาเนาะซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อก็คือ 70-80% นะคะแต่ว่าสามารถป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง 100% เนาะ อันนี้ก็คือวัคซีนที่เราได้ยินกันใน สื่อโซเชียลหรือแม้แต่ในทีวีเนาะในโทรทัศน์เรานะคะ ต่อไปนะคะวัคซีนที่2นะคะ เป็นวัคซีนที่ทำจากนะคะโปรตีนส่วนหนึ่งของเชื้อนะคะซึ่งนะคะวัคซีนที่ผลิตโดยเทคโนโลยีนี้นะลูกนะทั่วโลกเนี่ยมีความคุ้นเคยนะคะเป็นอย่างมากเนาะคุ้นเคยมานานกับการใช้ วัคซีนชนิดนี้นะคะซึ่งนะคะยกตัวอย่างเช่นเนาะอย่างเช่นวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ วัคซีนที่ป้องกันเขาเรียกว่าไวรัสตับอักเสบบีเนาะซึ่งนะคะมันจะเป็นการผลิตโดยการสร้างโปรตีนของเชื้อไวรัสนะคะขึ้นมานะคะซึ่งนะคะมันจะนำมาผสมกับสารนะคะ กระตุ้นภูมินะคะเมื่อฉีดเข้าไปเนี่ยนะคะร่างกายจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีเพื่อต่อต้าน โปรตีนสไปค์นะคะของไวรัสโคโรนาก็คือปุ่มหนามของมันนี่แหละนะคะซึ่งวัคซีนที่ใช้ในปัจจุบันนะคะก็คือ โนวาแว็กซ์นะคะ ประมาณนี้เนาะอันนี้คือประสิทธิภาพในการป้องกันก็คือ สามารถป้องกันได้ถึง 60-90% นะคะแล้วก็สามารถป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง 100% นั่นเองนะคะ วัคซีนชนิดสุดท้ายนะคะก็คือวัคซีนที่เป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายนะคะ ซึ่งวัคซีนกลุ่มนี้เนี่ยผลิตโดยการนำโรคโควิด -19 มาเลี้ยงขยายให้มันมีจำนวนมากนะคะแล้วนำมาทำให้เชื้อตายนะคะซึ่งการฉีดวัคซีนจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันนะคะต่อไวรัสทุกส่วนนะคะเสมือนว่าได้รับเชื้อโดยตรงแต่ไม่ทำให้เกิดโรคเพราะว่าเชื้อมันตายแล้วใช่ไหมลูกดังนั้นนะคะเทคโนโลยีนี้เนี่ยนั่นแหละนะคะก็เป็นวิธีเดียวกับการใช้ วัคซีนตับอักเสบ A นะคะหรือโปลิโอชนิดฉีดนั่นเองมันจึงทำให้มีความคุ้นเคยต่อการใช้ เทคโนโลยีนี้เป็นอย่างมากนะคะ มันมีความเขาเรียกว่ามันมีประสิทธิภาพเนาะผ่านการทดลองมาแล้วนะคะหรือมันมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะแต่เนื่องจากการเพาะเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงไวรัสเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะจึงทำให้มันผลิตได้ช้านะคะแล้วก็มีราคาแพงยกตัวอย่างเช่นนะคะซีโนแวค ซึ่งประสิทธิภาพของเขาอยู่ที่ 60-70% นะคะแต่สามารถป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง 100% นั่นเองนะคะอันนี้คือ วัคซีนนะคะที่ นำมาใช้ในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคนะคะแอสตราเซเนกาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะโมเดอร์นาหรือแม้แต่ไฟเซอร์นะคะซึ่งนะคะความแตกต่างกันหรือว่า ประสิทธิภาพก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับ หลักการนำมาใช้เนาะทีนี้สุดท้ายนะคะของ บทเรียนนี้นะคะ จะให้นักเรียนดูเนาะว่าในวัคซีนในไทยนะลูกนะมันก็มีหลายๆยี่ห้อเนาะที่นักเรียนอาจจะได้ยินคุ้นหูขึ้นมาก็คือแอสตราเซเนกานะคะซีโนแวคนะคะหรือว่าซีโนฟาร์มนั่นเองเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านะคะขึ้นอยู่กับว่า ร่างกายของคนเรานะลูกนะอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่แตกต่างกันอยู่แล้วเมื่อได้รับวัคซีนเข้าไปมันก็อาจจะมีอาการที่แตกต่างกันขึ้นไปอีกดังนั้นก็ เป็นว่าให้นักเรียนนะคะ ศึกษาข้อมูลนะคะ ในเขาเรียกว่าศึกษาข้อมูลหลายๆแหล่งเนาะอาจจะไม่ใช่แค่ดูวิดีโอของครูอาจจะเป็นการสืบค้นจาก อินเทอร์เน็ตนะคะหรือแม้แต่การเรียนรู้จากแหล่งข้อมูลอื่นๆจากหมอแพทย์พยาบาลที่เราไปสอบถามหรือผู้รู้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะนำความรู้ที่ได้นะคะจากบทเรียนนี้นะคะหรือแม้แต่การ ศึกษาด้วยตนเองในแหล่งเรียนรู้อื่นๆมาพิจารณาว่านะคะวัคซีนตัวไหนนะคะควรฉีดวัคซีนตัวไหน เขาเรียกว่าเหมาะสมกับเราดีกว่าใช้คำว่าวัคซีนตัวไหนเหมาะสมกับเราดีกว่าแล้วก็เลือกนะคะ ในสิ่งที่เหมาะสมกับเราเนาะโอเควัคซีนตัวไหนก็ ดีเท่าๆกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าตัวเรานั้นจะเลือกได้ถูกต้องกับเราหรือเปล่าเนาะโอเคก็หวังว่าในบทเรียนนี้นะคะนักเรียนจะได้รับความรู้นะคะไม่มากก็น้อยเนาะครูอาจจะพูดผิดพูดถูกสับไปสับมาก็เป็นว่านะคะนักเรียนสามารถที่จะท้วงติงได้นะคะหรือแม้แต่แบบ พอเปิดออนไซต์ไปนักเรียนว่าคุณครูคะวิดีโอนี้คุณครูพูดอันนี้อันนี้อันนี้นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนได้นะลูกนะบางทีครูอาจจะ1อาจจะเพราะว่า ครูอาจจะเบลอนะคะหรืออาจจะสับสนอะไรณขณะนั้นเนาะนักเรียนสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับครูได้นะคะติได้วิจารณ์ได้นะคะอยู่ในขอบเขตที่เขาเรียกว่านะคะเปิดใจนะคะเปิดอยู่ในขอบเขตที่ เขาเรียกว่าเป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะครูก็อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างก็ หวังว่านักเรียนจะให้อภัยนะคะในบทเรียนนี้เนาะโอเคถ้าเปิดเรียนมาออนไซต์มานะคะนักเรียนมีข้อสงสัยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะหรือนะคะ นักเรียนอาจจะ งงตรงข้อมูลไหนทักมาหาครูได้ในกลุ่มไลน์เนาะเรามีกลุ่มไลน์อยู่แล้วนะคะก็หวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนหรือกลับไปดูวิดีโอ นี้นะคะเพื่อเพิ่มเติมความรู้นะคะณขณะที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 อยู่เนาะก็ขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจฟังในวันนี้นะคะแล้วก็ฝากเพิ่มเติมให้กลับไปทบทวนบทเรียนอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ